YG ค่ะประกาศอย่างเป็นทางการกับการ collab เพลงครั้งสำคัญของทั้ง 4 ศิลปินค่ะ เริ่มปล่อยเพลงก็คือ 22 ตุลาคม 64 ค่ะ ล่าสุดค่ะสำนักงานข่าวโอเซนค่ะ ได้ตีพิมพ์ข่าวค่ะว่า YG Entertainment ประกาศเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 64 ค่ะ ว่าน้องลิซ่า BLACKPINK ค่ะ ได้เข้าร่วมในซิงเกิลใหม่ของ DJ Snake ค่ะ ชื่อเพลงก็คือ SG ก่อนหน้านี้ค่ะชื่อเพลงก็คือ Sexy Girl ค่ะ ซึ่ง SG ค่ะก็ย่อมาจาก Sexy Girl ซึ่งทาง DJ Snake ค่ะก็ออกมาให้เหตุผลว่าที่เปลี่ยนชื่อเพลงไม่สามารถใช้ชื่อ Sexy Girl ได้ใน TikTok นั่นเองค่ะ ก็เลยไม่มีทางเลือก จึงต้องเปลี่ยนมาเป็น SG ค่ะ และก็มีกำหนดจะปล่อยออกมาในวันที่ 22 ตุลาคม 64 ค่ะ และก็ DJ Snake ค่ะได้ปล่อยวิดีโอทีเซอร์ซิงเกิลเพื่อให้แฟนๆค่ะไป pre-save กันได้ในวันเดียวกันค่ะ ก็คือ 16 ตุลาคม 64 อย่างเป็นทางการค่ะ ซึ่งข้อมูลเฉพาะอื่นๆค่ะที่ยังไม่ทราบชัดเจนแต่ว่าแฟนๆทั่วโลกเนี่ยก็ต่างกระตือรือร้นค่ะที่จะอยากฟังเพลงของทั้ง 4 ศิลปินแล้ว ซึ่งสื่อต่างชาติค่ะที่มีอิทธิพลตัวอย่างก็เช่น CNN Forbes NME ก็ให้ความสนใจกับพวกเขามากๆค่ะด้วยการนำเสนอข่าวที่เกี่ยวข้องอย่างรวดเร็วค่ะ DJ Snake ค่ะเป็นโปรดิวเซอร์และก็ศิลปินที่ได้รับรางวัล Best Dance Electronic Music Award ค่ะจากงาน 2015 Billboard Music Awards มีดนตรีหลากหลายประเภท รวมทั้งจังหวะแทร็ป มัมบาทอน และก็ Electro House ค่ะ และก็เป็นที่รู้จักสำหรับความนิยมและก็ความสามารถทางดนตรีของเขาในเวลาเดียวกัน ซึ่งเขาค่ะติดต่อกับสมาชิกในขณะที่เข้าร่วมคอนเสิร์ตที่ LA ของ BLACKPINK ในปี 2019 ค่ะ และก็มีความคาดหวังสูงค่ะว่าลิซ่านั้นจะสร้างการทำงานกับเขาในแบบใดแบบหนึ่งผ่านโครงการระดับโลกแบบนี้ ซึ่งในสมาชิก BLACKPINK ค่ะลิซ่าได้ร่วมทำงานกับป๊อปสตาร์หลายคนค่ะ เช่นเลดี้กาก้า เซรีนาโกเมส แล้วก็คาร์ดิบี ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกค่ะที่ลิซ่าทำงานเดี่ยวกับศิลปินต่างประเทศค่ะ ลิซ่าค่ะเปิดเผยอัลบั้มเดี่ยวอย่างลาลิซ่า และก็ยืนยันความนิยมอันยิ่งใหญ่ของเธอค่ะในฐานะศิลปินเคป๊อปซึ่งครองชาร์ตระดับโลกต่างๆได้มากมาย เพลง title อัลบั้มเดี่ยวของลิซ่าและลิสาค่ะก็ขึ้นอันดับที่ 1 บน iTunes Top Song Chart ใน 72 ประเทศ และก็ติดอันดับ top 100 เพลงของ YouTube ทั่วโลกเป็นเวลา 2 สัปดาห์ติดต่อกันเลย ส่วนเพลง Money ในอัลบั้มก็ขึ้นอันดับที่ 7 ในชาร์ต Spotify ทั่วโลกค่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความนิยมค่ะของลิซ่าทั้ง 2 เพลงของน้องลิซ่าค่ะประสบความสำเร็จในบิลบอร์ดของสหรัฐอเมริกา และก็ชาร์ตหลักอย่างเป็นทางการของสหราชอาณาจักรค่ะ ส่วน Music และลิสาค่ะ ซึ่งมียอดวิวก็ใกล้จะ 3 ล้านไปแล้วค่ะ ก็ถูกบันทึกใน Guinness World Record ล่าสุดค่ะ YG ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการ ปล่อย 22 ตุลาคมค่ะ ชื่อว่า SG ค่ะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานข่าวโอเซนค่ะ